One two three go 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 ไปอีกหนึ่งน็อกสองแล้ว โดนปั่นลงไปเลยสวย and quick scope ปับปับ โอ้โห4 เม็ดแน่นๆเลย โอ้ย น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
แล้วคานเข้าไปก่อนแล้วกลัวไม่กลัวฝั่งนี้
น็อกหนึ่ง มีเกาะไหม
นี่ครับ
น็อกตัวหนึ่ง
โอ้ยเจอลงไปเก็บของทันไหม
ห้องนี้น็อกห้องนี้น็อกเตรียมเก็บของได้ผมยิงธนูให้ แป๊บนึงนะ ขวาตายหมดขวาตายหมด วิ่งขวาตัวหนึ่ง น็อกขวา อุ้ยเอาดิระยะนี้
อันนี้เราไม่โกกันทั้งตี้เลยใช่ไหม
โอ้
700 เมตร
โอ
ตรงไหน้วะ
ยโคตรไกลนู่นนะตรงผมไอ้นี่ไปแอร์ไตแบบ อาจจะเอ๋ โอ้ยระยะนี้อยากยิงระยะนี้เนี่ย เอาวะล่ะเอาวะล่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ sniper ที่โดนขอกันมาอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้เลยนะครับมันคือ sniper Barrett นั่นเองนะครับในคลิปนี้ผมเลือกใช้เป็น Barrett ของภาค Modern Warfare นะครับเพราะว่า Barrett Modern Warfare เนี่ยมันเป้ามันมองง่ายกว่าแล้วก็ fire rate ดีกว่านะครับแต่เรื่องกระสุนเดินทางนะครับจะช้ากว่าของ Cold War อยู่เยอะเลยนะครับทำให้กะกระสุนเนี่ยยากนิดนึงแต่บอกเลยว่าความเท่กินขาดนะครับเสียงปืนก็กินขาดแถมเป้ายังคูณลึกมากๆนะครับสำหรับ Barrett Modern Warfare นะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งทีละชิ้นกันเลยนะครับ Barrett ผมใส่เป็นตัว F-Tac 7 นะครับตัวนี้จะบวกระยะได้มากที่สุดนะครับก็ใส่ไปเลยเพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยกระสุนเดินทางช้ามากนะครับสำหรับ Barrett จริงๆผมมองว่าปืนเนี้ยควรเป็น sniper ที่กระสุนเดินทางเร็วๆนะ เพราะว่าปืนมันหนักมากนะครับแต่ทำไมไม่รู้ทำไมมันช้าจังเลยนะแต่ก็พอเล่นได้อยู่นะครับสำหรับเลเซอร์นะครับใส่เป็น tac laser เพิ่มเล็งเร็วนะครับไม่งั้นปืนโคตรหนักนะแล้วก็พานท้ายนะครับก็ใส่เป็นเล็งเร็วอีก1ชิ้นนะเพราะว่าถ้าไม่มี2ชิ้นเนี้ย Barrett มันยกโคตรนานนะครับและชิ้นที่3ก็ยังเป็นเล็งเร็วอีกเช่นเดียวกันครับ3ชิ้นไปเลยเล็งเร็วปืนนี้ต้องใส่เล็งเร็วเยอะมากๆนะครับกระสุนเนี่ยมันไม่มีเพิ่มจาก5นัดเป็น7หรือ9นัดนะครับมันเปลี่ยนแบบประเภทกระสุนไปเลยนะผมก็เลยใส่เป็นกระสุนเดิมๆครับ แล้วก็ perk ผมเลือกใส่เป็นตัว reload เร็วนะครับเพราะว่า Barrett ถ้าไม่ใส่ reload เร็ว โหลดนานมากนะครับเพราะว่าแม็กมันน่าจะหนักมากนะครับกระสุน.50นะโอเคของแต่ง Barrett ในคลิปใหม่ก็ประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าเล่นมันแน่นอนแต่ถ้ายิงไกลเนี่ยจะกะยากมากๆอยู่ครับสิ่งที่ทดแทนในการเล่น Barrett สำหรับผมนะก็คือความเท่แล้วก็เสียงปืนที่แบบแค่ยิงเล่นก็มันแล้วอะนะยิงไม่โดนก็มันนะครับปืนนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผม live stream เหมือนเดิมนะครับใน Twitch TV ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ เฮ้ยคนมา
เฮ้ยมี
ไม้ผมปั่นหน่อยครับพี่ชาย
อยู่กับยอดอยู่กับยอดอยู่กับยอดมี
อย่าไปกลัว
ไหน
อย่าไปกลัวพี่ชายเขาดิ
ต้องเป็นลงอะไรตรงนั้นวะนะ
อยู่ข้างล่างกันอ่ะ
หน้าผมเจ็บมากเลยอ่ะ อ้าวโดดสวยงาม
โดดไปหาเพื่อน
หมดเหรอหมดไหม
สวยงาม
มาเนี่ยมาเนี่ย
ยังเยอะมากเลย
อันนี้มี
ที่หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมันชนประตูมา <laughs> เกือบแตกไอ้เหี้ย Oh no can't touch it ตรงนี้ตัวนึงตรงนี้ตัวนึงนายซื้อ ผมช่วย หุ้ยมันคมจังอะ
ซ้ายยิงมาเอ้ย
ตรงผมอีกตีหนึ่งเลย
อีกแล้วเหรอ
Schwarzenegger โอ
โอ้ยจะทันไหมเนี่ย้
ยหมีได้มาหมีได้มา เฮ้ย ปืนที่มันสวนผมคือบูฟ็อกด้วยนะ เดี๋ยวพวกทีวีโดนผมหมดเลย ตู่แต่ใจก็สู้ใช่ไหม
ลงเหรอให้ยัดลงด้วยไหม
เอาเดี๋ยวให้จบเลย
ให้มันจบที่ห้องเรา
นี่
เอา
แบบคำพูดโคตรคาสโนวา
บอกคนคนเดียว
damage จิ๋มหนึ่ง
มีลำ พอไปชน
ฮะ
หาปืนเลยหาปืนเลย โอ้สองตัวแล้วหยองเฉยผมเหลือสองผมยังมาหาพวกพี่เลยแต่ตารถเรียกตีนก่อน เอ้าอะไรวะเพื่อนมันตายเดี๋ยว
อืม
Welcome back เอาได้หมดจังหวะเนี้ย เมียก็เห็นรถเหินฟ้าป่ะ
ไม่แสดงว่ะ
ฮึบ ไงโชคอย่างดีอ่ะ
เราไปฆ่าบอลตี้กัน
<coughs> ไปเฮ้ยฟาร์มแลนด์ก็ยิงว่ะเมื่อกี้ โอ้โห เอ้า ลืมเลย มาคันไหนกูลืมหมดละ
สามตัว
<laughs> โอ้ย Barrett Modern ก็คูณลึกจัดเลยว่ะ ผมไปขึ้นอากาศตรงนี้ได้ปะวะ เดี๋ยวมาเจอกัน
ผมไง
มันกำลังจะมาเอ้ยมันกำลังจะมาเปล่าวะ
เอานึกว่าไปเพื่อนไอศครีมโคนว่ะ ผมซูเปอร์แมนไปอยู่ อีกตี้หนึ่งกำลัง ทำอะไรอยู่วะแป๊บนึงนะ
ในบ้านอ่ะ
มีเกราะไหม
โอ้มันแคมป์บ้านว่ะ Barrett ผมก็ไม่ได้เฉิดฉายดีเงี้ย
โอ้สี่ตัวเลยในห้องนี้โอ้กอดช่วยด้วยสี่ตัวเลยพ่อ
ลากมันออกไหมลากมันออกไหม
ครับครับเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้มี Dead Silence มี Dead Silence มี Dead Silence
หา option ปลาให้มันตายอ่ะผมมี
มาแล้ว
Semtex 2ลูกอ่ะค่อยๆค่อยๆยัด option ก่อนได้ปะผมมีเยอะเลยอ่ะ
มาจะวิ่งออมนะไปหนึ่งนะ
เอาหนึ่ง เฮ้ย เอาสอง
หลังแตก นอนอยู่นอนอยู่ซ้ายมือ
เฮ้ยหมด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 
ไอ้เหี้ยมั่วจัด
ไม่ไหวแล้วเนี่ย3 คนนะเนี่ย
ผมได้สอง
อ๋อนี่ไงคนหนึ่งอยู่เนี่ย
ทีนะ
บาร์ตี้มาบาร์ตี้มา
มันอยู่หลังบ้านหรือเปล่ามันอยู่หลังบ้าน อยู่ไหนวะ
finish มัน finish มัน
อ๋อไอ้เหี้ยอยู่ในหญ้า
ตาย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 
เหี้ยโคตรเนียน
ตับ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 โอ้โหไฟเลทยังเดือด
แขนแขนแขน
เสียง Barrett ยังเดือด โอ้โหเสียงเดือดภาคโฟวอลเยอะเลยว่ะ What the fuck are you ไปเดี๋ยวผมสลิงตามไป
สลิงสี่คนไปมันเอาไม่ได้หรอกสลิงให้หมดเลยสลิงให้หมดเลยไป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 
<laughs> พูดถือกาวโลอยู่สับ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 
ไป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 
ข้างบนว่ะยอด มันโดดแล้วมันโดดแล้วมันโดดแล้วอ๋อมันยังรออยู่ดิ เพิ่งลงใช่ปะ
เตลฮอสพิทอล
หมดแล้ว
เฮ้ยเอาละเอาละได้วัดโอ้โหไม่มีคนนั่งเลย
รถมารถมารถมา
ขอ mark หน่อยขอ mark หน่อยผมมองไม่เห็น
นี่ไงเนี่ยตรงผมเลยหน้าผมเลยผม mark รถแม่
อ๋อเห็นละ ลงมาลงมาลง เข้าก่อนนั้นนึง
ตัวเดียวอะ
น่าจะมาตัวเดียว เฮ้ยมา นิ่งๆหน่อย
ยิงนี่ไข่ กูขับรถอยู่
ปะฮู คอยปะฮู
หุ้ยหูยไฟวิบวับเลยเหี้ย วัดปะล่ะ
ตรงไหนอะ
อันหนึ่งนะหนึ่งนะ
จะไปไหนกันอ่ะ
เรากลับไปดาวเทาใช่ไหมครับ
<laughs>
กดเลยจ้า
ตึกเนี้ยครบเลย3 ตัว 4ตัว
เจอไปกันหนึ่ง
มันไม่โผล่ให้ผมยิงแล้ววะเงียบจัดเลยวะมันโดดลงไปเปล่าวะ เฮ้ยเตเดียมชุบไม่เจอเลยใช่ป่ะข้างบนอ่ะถ้าโดดไปน่าจะยิงน่าโดดไปยิงช็อปเนี้ยป่ะ ไม่เล่นนู้นดีกว่าวะยังเหงาวะตรงเนี้ย
เล่นไหม ลองปลาก็ได้
อ้าวไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
มันมีอีกนะมีอีกไหมเหรอ
<laughs> มีตรงไหนให้ยิงบ้างฉันอยากยิงกับเขาบ้าง ถ้ามันเปลี่ยนได้ผมเล่นละ เพราะว่าอุ๊ยเอาดิระยะนี้
อันนี้เราไม่โกกันทั้งตี้เลยใช่ไหม
โอ้ฟาก
โอ้เชิด 100
ใช่
โอ
เมตร
ตรงไหน้วะ
ยโคตรไกล <laughs> นู่นนะตรงผมไอ้นี่ไปแอร์ไตแบบ
มงตึกนี้น่าเล่นกว่าไหมตึกที่เราอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยหลังมาหลังมา
เออแอร์ไตคือจีนแดงไม่แตกเลย
เฮ้ยรถมา
เฮ้ย ขอสนสนายหน่อยดิ
มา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  มามา
ดับไว้ดับไว้
เอาไปเอา
เฮ้ย ตึกนี้มาแล้ว
มีคนร่อน คนร่อน
มาจากนากาโตมินี่นา
มีกล่องกระสุนนะยิงไปเลย
อาจจะเอ๋ อุ้ยระยะเนี้ยอยากยิงระยะเนี้ยเนี่ย เอาวะล่ะเอาวะล่ะ
เอ้ย
เฮ้ยขอตังค์หน่อยผมไปซื้อแอร์ไตดรอปให้หน่อยบวกกันนะบวกนะ thank you
ไหนว่ากล่องกระสุน
อยู่เนี่ยยังไม่เปิด มีสไนเหรอ
<laughs> อดเล่นเขามีสไตล์กันหมดเลย
เดี๋ยวมันยิงมาเลย
โอ้ย แล้วเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เดี๋ยววง5มาเดี๋ยวผมดึงให้ ใกล้ๆตรงไหนน็อกบอกได้นะครับ อุ้ยเหี้ยมุมไม่ดี
เฮ้ยเฮียมันแม่นเหรอ
เอ๊ะเอา mark ตึกนั้นออกหน่อยดิผม โอเคครับ
ดูซองอ่ะ
วงต่อไปจะตัดสินใจทุกอย่างพวกแค่นี้แหละ โอ้ลอดโอ้ลอดเราไปดีกว่าไหม เพื่อนๆ Let's go ดีกว่าไหม
เตเดียมมีตีหนึ่งแต่ระวังตึกหน้าเรามันกดฟรีช่วงไอ้นี่นะย้ายตึกอะ
เราต้องแอร์ไตใส่มันแล้วเราก็โดด
เนี่ย ไปเดี๋ยวมาซื้ออะไรให้ Let's go ไป
ไปเลย มีคนใส่มันอยู่มีคนใส่มันอยู่ไปเลยตอนนี้ฟรี มีคนคัตเตอร์ใส่มันอยู่ ผมตามไป
อยากได้ธนูอ่ะอ๋อเปิด ผมจะไม่เสี่ยง
อันนั้นแอร์ไตตึกไหนอะ
โอ้
ตึกมันครับตึกนั้นเลย
ยมีคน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 
เฮ้ยก็แตกตัวนึง
มุมผมยิงไม่ได้ว่ะ
วิ่งมาเจอ
ไหนวะเฮีย
มันเหลือกี่ตัว
อยู่รูนี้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 รูม้างม่วงอ่ะรูม้างม่วงอ่ะ มองโคตรยากเลยว่ะตรงนั้นอ่ะ
พอแตกตัว ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Motherfucker กูแตกแน่เลยวะ ไม่ร่อนกันไว้พวกนั้นอะ
ตายเต้
เฮ้ยหน้าผมมี ตีนี้เปล่าวะไว้แล้วนะ
หน้าข้างหน้า
ขวาโพ บาเดตแอนตับ
โอ้โหโอ้โหทีเดียวเลย เออไอ้เหี้ยปลาผิดไอ้เหี้ย แม่งปลามีดจะซ้ำตัวไอ้เหี้ยตัวนั้นแม่งมารับแล้วแม่งยิงต่อไอ้สัตว์
เราชุบได้เราชุบได้
ได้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 เบบี้
มาชุบได้ ไอ้ยาหลังยิง
อ๋อ
เราข้างล่างไปเจอฮอกไปเจอฮอกข้างล่างได้มา
หน้าผมมีตัวหนึ่งอ่ะ
For the team for the team for the team for the team
เฮ้ยอีกตีหนึ่งกำลังเข้าแล้วนะ ผมกันแม่งไม่ได้อยู่ละ
โอ้โหไม่ได้ตายหนึ่งแต่ชุบได้สองคุ้มจัด
สวยครับ
ตรงนี้โอ้มันเล่นแยกกันจัดอะแบบเล่นแยกมากๆอะ มันมีตัวเดียวตรงร้านค้ารีบเคลียร์ได้ไหมได้ชุบมาร์กต่อด้วยอะเพื่อนมันอยู่ไกลมากเลยอะ ตรงร้านค้าตัวเดียวเองแล้วเพื่อนมันกระจาย
ไป เคียงในก่อนปะ ได้เดินเดินด้วยกันเลย Better get moving
อุ้ยไอ้เหี้ยตรงไหนวะเนี่ย
กลับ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  โดนคาเหรอเนี่ย
เฮ้ยลงมาลงมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นแล้ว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 
มันชิดเหรอมันชิดเหรอ
ไม่ชิดไม่ชิด
โอเค
ต้องล่องน้ำอ่ะ
เห็นละ
ไอ้นี่ดักการ
น็อกตื่นดัง
Aray ko! Ano yun?
ก็แตกก็แตกโดนทุกเม็ด
หลังเรามีบะมีแล้วใช่ไหมฮอก
คว้างไปแล้ว มาร์คฟ้าต้องรู น็อก อยู่รูมาร์คฟ้านะตีนึง
โอ้จะจีจีบอยวง
มันตีกันอยู่มันตีอยู่ เอาหมีมาออกเดี๋ยวหมี ขวาล่างเราจะมีตีหนึ่งนะ
เสียงมัน อึบตูดอะ
ถ้ามันโผล่รูมานี่ชิบหายเลย
เพราะมามีคัตเตอร์อะ
ไม่งั้นผมมีหน้ากากทอง
บนเรือนี้แล้วกัน
ผมจะไปจากทางซ้ายว่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งอยู่เด็กน้องน้องวิ่งอยู่ มีไหมฮอก
มันดูหลังอยู่ ผมว่าใต้ตีนเรามีนะเว้ย ลองมาเล่นแบบ มีดูดิตรงนั้นกี่ตี
ต้องผมสองตัว
สแกนไม่เจอว่ะมา
ฟังไม่ทัน
มันยังไงอยู่ฮอก
ไป
มันในรูสอะ
อุ้ยตีเป็น
Let's go baby
โอ้โหแม่งเอ้ยทำแต่จะมี
Yeah.
ตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
GG
จีจีครับจีจี
โอ้แต่แม็กเทนยังแบบยังสุดเต็งที่สุด
เดี๋ยวเล่นต่อเดี๋ยวบาเด็ดเล่นต่อช่วงแรกนี่ยังเหงาจริง
เอาเดเซอร์มายิงไกลดีกว่า
เกมนะครับ แต่เมื่อกี้โฟกัสจัดเลย